สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผมแซมมีรถครอบครัวรถ 11 ที่นั่งมาแนะนำให้กับเพื่อนๆคุณลูกค้า 1 คันนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้เป็น Kia Carnival นะครับผม รุ่น EX นะครับผมรถคันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับผมเครื่อง 2,200 cc ดีเซลนะครับผมคันนี้นะ นี่เลยคันนี้เลยนะ สีดำสนิทนะครับผมป้ายฟ้านะครับผมรถ11ที่นั่งนะ นานๆมีมาทีนึงนะครับผมแซมก็เลยมาถือโอกาสมาแนะนำ ให้ดูนะครับผมส่วนราคาค่าตัวเดี๋ยวแซมลงใต้คลิปวิดีโอชุดนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ มาดู ด้านหน้าก่อนนะตัวนี้นะครับกระจังหน้าสวยงามนะ นี่นะครับผมนี่ เกียร์ Carnival นะครับไฟหน้าสวยๆนะ นี่นะ ไฟหน้าสวยงามเลยนะครับผมเดี๋ยวลองเปิด ด้านหน้าให้ดูซิ เปิดเรียบร้อยแล้ว นะครับผมคันนี้209แรงม้านะครับผมเป็นดีเซลเทอร์โบนะครับผมตัวนี้นะ ที่แซมดูคันนี้นะครับ ฝากระโปรงหน้ามีการแกะเคลียร์สีมาแล้ว1รอบนะนี่นะแกะชัดเจนนะ แต่ฝาเดิมอยู่ของเกียร์นะนี่เห็นไหมฝาเดิมของเกียร์อยู่เนี่ยนะครับฝาเดิมๆอยู่ นะ สุเนี่ยฝามีการแกะแล้วนะครับผมมีการแกะแล้วนะ โครงสร้างอื่นยังเดิมๆอยู่นะครับผมนี่นะครับผม พวกแก้มข้างหรือว่าในส่วนของตัว เนี่ยโครงสร้างยังเดิมๆอยู่ยังดีๆอยู่นะครับผมนี่นะนี่แกะมาแล้ว1ครั้งนะ แจ้งหมด นี่นะครับนี่สติ๊กเกอร์มอกอยู่นะครับผมนี่นะครับผมนะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อน ลองดูนะ นี่นะ ไฟตัดหมอกเป็น LED นะสวยๆเลยนี่นะ LED แล้วก็ ยางดันลอป อันนี้ยางดันลอปปี 2022 นะครับนี่ 22 นะนี่ดันลอปชัดเจนนะก็เริ่มตื้นแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนละนะครับผมถ้าซื้อไป นะครับผมนี่นะ ภายในเป็นเบาะ สีเบจหรือว่าสีครีมนะครับผมแผงข้างด้วยเป็นสีครีมนะ แล้วก็จะมีลายไม้อยู่นี่ เพิ่มความหรูหราความเฟี้ยวอยู่นะครับผมนี่เบาะก็มีรอยขาดตรงนี้นะเดี๋ยวดูให้ตรงนี้เพิ่มดูเพิ่มเติมให้นะครับผมนี่ เบาะไฟฟ้าเลยคู่หน้านะ ในส่วนของออปชั่นต่างๆนะครับผมแซมไม่แน่ใจว่ามีอะไรเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนนะ เพราะว่าแซมก็ไม่แม่นตรงข้อมูลตรงนี้นะ ใครทราบก็คอมเมนต์มาบอกแซมได้นะ น่าจะรู้ดีกว่าแซมนะครับผม เลขไมล์ 178,786 82 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ นี่ก็เป็นลายไม้นะครับผม ส่วน พวงมาลัย มีหุ้มหนังนะ หุ้มหนังอยู่แล้วก็นี่เป็นลายไม้นะครับผมนี่ มาเดี๋ยวลองดู ภายในกันนิดนึงดีกว่านะ แผงข้างก็ ประตูไอ้กระจกฝั่งคนขับเป็นอัตโนมัตินะ central lock แล้วก็นี่พับกระจกไฟฟ้านะครับผมพับต่างๆ ปรับมุมมองนะพวงมาลัยเป็น multifunction เลยนะครับผมมี cruise control ให้ด้วย นะครับผม น่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ด้วยนะ น่าจะนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ในส่วนของหน้าจอวิทยุนี่ หน้าจอวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธได้คอนโซลแอร์ auto นะครับนี่ มี แอร์ด้านหลัง นะครับนี่แอร์ท้าย นะลองดูกล้องนิดนึงก่อน นะอันนี้มีมาพร้อมกล้องถอยหลังนะ ตัวนี้หน้าจอก็เป็นในส่วนของระบบสัมผัสนะครับผมนี่นะ เกียร์อัตโนมัตินะ กุญแจ คันนี้ได้ 1 ชุดนะครับ แจ้งก่อนนะได้ 1 ชุดนะ เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮด้วยมี park sensor ด้านหน้าด้วยนะครับผม นี่นะมีสำหรับ ฮีเตอร์เนี่ยด้านคนขับกับคนนั่งนะคู่หน้านี่ตามนี้นะครับ เก๊ะก็มีช่อง 12 โวลต์กับตัว ช่องชาร์จอยู่ด้วยนะ เก๊ะตรงนี้ก็จะหุ้มหนัง นะหุ้มหนังเหมือนกันนะครับผมนี่ แล้วก็มีนี่ ดู 2 ช่อง แล้วก็ มีในส่วนของตัว สำเนาเล่มปี 2018 นะครับผม 190 แรงม้า 2,200 ซีซี นะครับคันนี้นะนี่ 2,200 ซีซีนะ ส่วน book service ก็ยังมีอยู่นะครับผม นี่นะ book service อยู่ เกียร์อะไรเกียร์ทักษิณ Triple S Auto เนี่ย ตามนี้นะ ก็จะให้ตามนี้ทั้งหมดเลย นะครับผมนะ ไปต่อ แถว 2 ดีกว่า นี่ แถว 2 นะครับผมไม่ใช่เป็นเบาะไฟฟ้านะ เป็น manual นะครับผมแล้วก็จะมี จอนี่นะ จอตัวนี้ก็เชื่อมต่อในส่วนของพวก USB อะไรได้นะครับผมนี่ มีไฟ LED นะครับ มีแอร์ แถว 2 แถว 3 ครบนะ ครบเลยนะครับผมส่วนปุ่มคอนโซลควบคุมเนี่ยแอร์อยู่ด้านนี้ด้านขวามือนี้ นะครับผมนี่นะ ไอ้ก็ไฟ นะครับผมเบาะ11 ที่นั่งนะครับผม 11 ที่นั่งนะ นี่ ให้ดูก่อนนี่ข้างหน้านี่2แถว2อีก3เป็น5 6 7 8 9 10 11 11ที่นั่งนะท้ายเดิมนะคันนี้ท้ายเดิม นี่ท้ายเดิมนะ นี่ท้ายเดิมนะครับผมท้ายสวยๆ นะ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมกด ฝาท้ายไฟฟ้านะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์4จุดกับกล้องมองหลัง นะ นี่เนี่ยรุ่น EX นะครับ รุ่น EX นะคันนี้นะ EX เลยนะครับผม เนี่ย เบาะต้องทำความสะอาดนิดนึงนะต้องฟอกแต่รับรองว่าขาวจั๊วแน่ เนี่ยเห็นไหมเสียบ HDMI แล้วก็มี USB แล้วก็ DC นะครับนี่ โอเคมา เนี่ยเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผม เกะก็2ตำแหน่งนะ2ตำแหน่งเลย ถุงลมเท่าที่แซมดูนะตอนนี้นะที่แซมเห็นมีอยู่2จุดนะมีคู่หน้านะครับผมมีคู่หน้านะ ดูเล่มอีกทีหนึ่งก็ปี18นะครับผมนี่นะ190แรงม้า 2,200 ซีซี อาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมภาษีถูกมากครับ 1,900 บาทนะครับผม โอเค นี่นะ ประมาณนี้เนาะคันนี้นะนานๆมาทีก็ถือโอกาสมาแนะนำเผื่อ มีใครสนใจเผื่อใครหารถ 11 ที่นั่งรถครอบครัวของรถสัญชาติเกาหลีอยู่เนาะลองดูนะครับผมลองพิจารณาดูนะครับผมใครสนใจก็ลองโทรมาได้ที่เบอร์ 063-543-3692 นะครับผมเดี๋ยวส่งรูปและรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับผม เป็นเกียร์ Carnival 2.2 ดีเซลรุ่น EX นะครับเลขไมล์ 178,000 ปี 2018 นะครับผมส่วนราคาเดี๋ยวแซมลงใต้คลิปวิดีโอชุดนี้ให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ